สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์คิดดังๆในภาษาไทย Daily Vlog โอเควันนี้เป็นวัน ค่อนข้างดีใน การเรื่องภาษาไทยของผม ไม่แน่ใจทำไมแต่ว่า ตั้งแต่ประมาณน่าจะ2 หรือ 3 เดือนที่แล้ว ผมรู้สึกความการเรียนแล้วก็ระดับใน การพูดภาษาไทยการเข้าใจ ภาษาไทย ก็แย่ลง ถ้าจะเปรียบเทียบกับเมื่อก่อน กับประมาณต้นปีนี้หรือ3 เดือนที่แล้ว ก่อน3 เดือนที่แล้ว น่าจะเพราะว่า ตอนนั้นผม เรียนแล้วก็ฝึกมา ประมาณ3 ถึง 4 ชั่วโมงต่อวัน แล้วก็ก็มีเยอะ แต่ว่าหลังจากนั้นมีปัญหาว่า มีธุระเยอะขึ้นในชีวิตก็มีเวลาน้อยลง ที่มาเรียน แล้วก็น่าจะ burn out นิดหน่อยหรือ ไม่รู้ <laughs> สมองติด <laughs> เต็มแล้วก็หาย ความสามารถในการพูดในการเข้าใจภาษาไทยหายไปนิดหน่อย แต่ว่าวันนี้รู้สึกน่าจะกลับมาแล้วเราดีขึ้นแล้วไม่อาจจะไม่แน่ใจว่าจะเท่ากับ สาม เท่ากับตอน 3 เดือนที่แล้วแต่ว่า รู้สึกดีขึ้นวันนี้ไม่แน่ใจทำไมอีกหนึ่งสิ่งที่อาจจะอะไรนะสัมผัสกับ เรื่องนี้ว่า หลายๆครั้งผมจะ ง่วงนอน แล้วก็ ไม่เอ่อ ถ้าอยากถ้าพยายามเรียนตอนง่วงนอน ตอนเหนื่อยในปลายวัน อาจจะไม่ค่อย ดีเท่าไหร่ใช่ไหมครับ แต่ว่าวันนี้ ตอนผมไปฝึกฟังฝึกอ่าน ฝึกพูด เอ่อ อาจจะไม่ค่อยง่วงไม่แน่ใจ <laughs> อาจจะ อาจจะเอ่อเอ่อ ไม่มีเอ่อเกิด เอ่อเกิดประสบการณ์ดีขึ้นนิดหน่อยด้วย โอเค <laughs> แต่ว่าจริงๆนะนะในภายในวิดีโอในน่าน่าจะไม่แน่ใจว่าพูด ดีขึ้นหรือเปล่าแต่ว่า <laughs> เพราะว่าตอนตอนผมต้อง ต้องคิดว่าอยากพูดอะไร อยากยังอยากมี ยังยังมีปัญหาน้อย ถ้ารู้แล้วว่าอยากพูดอะไรก็จะพูดได้ แต่ถ้าต้องคิดก่อนแล้วก็จะพูดคิดพูดคิด อาจจะ ไม่ไม่ไม่ค่อยคล่อง ไม่เป็นไร สู้ๆ <laughs> ขอบคุณที่มาดูวิดีโอของผมวันนี้แล้วก็ผมจะเจอกับคุณในวิดีโอพรุ่งนี้นะครับ ขอบคุณครับ